สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันนะครับช่วงเช้าๆนะครับ ของวันอังคารนะครับกับ EP ที่ 239 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตรงนี้นะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับต่อการติดต่อ ส่งรูปพระ จะได้ไม่พลาดองค์กันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ วันนี้ก็มีพระมา แบ่งปันกันนะครับ ทั้งใหม่ทั้งเก่ามีทั้งหลุดจองก็มีนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มองค์ที่1กันนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์ เขาเรียกพิมพ์ตลก ของวัดเกศชโยนะครับ เป็นพิมพ์7ชั้นนะครับ ให้ดูเนื้อกันนะครับ เนื้อก็ในตามพื้นหลังของหลวงพ่อเนี่ยก็จะแตกเป็นรอยแตกลายงานะครับ ตามองค์พระ ชั้นนี่จะลึกแล้วก็แหลมคมมากนะครับ ตรงปลายชั้นนะครับ แต่ผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ ครับ เนื้อในนี่ สวยมากนะครับ แขนนะครับ มีเม็ดมวลสาร ชั้นนี่คมชัดมากนะครับเนี่ย ลึกคม มีเม็ดมวลสารสีแดงๆนะครับ ดูด้านหลังกันนะครับ นี่รอยหลุด ของมวลสารจะหลุดออกมาแล้วนะครับ มีรูๆตามองค์พระนะครับเนี่ย ตามด้านหลังนะ เห็นมวลสารสีขาวๆในเนื้อเลยนะครับ ถ้าถูกโดนผิวมากๆอาจจะขึ้นเป็นแบบ ไตๆเป็นวุ้นๆ ตรงนี้เป็นรอย น่าจะเป็นรอยแยะรอยหลุดนะครับ ตรงใบหน้านะครับก็จะมี สีส้มๆอยู่นะครับ ตรงนี้รอยยุบตัวของมวลสารนะครับ ลึกนะครับวงแขนลึกมากนะครับ วัดเกตชโยนะครับผมเอา250นะครับ250พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นของวัดระฆังนะครับ พอดีว่าก็จะเป็น คราบจะเยอะหน่อยนะครับพอดีพระอยู่ในกรอบมานานนะครับ เกศก็จะเป็นก้อนๆสะบัดไปทาง ขวามือเรานะครับนิดนึงนะครับ องค์นี้เป็นคราบฝุ่นนะครับที่อยู่ในกรอบนะครับ ถ้าล้างเป็นหรือว่าใช้น้ำอุ่นล้างเนี่ยคราบพวกนี้ก็จะออกหมดเลยนะครับ เราก็จะเห็นเนื้อในก็จะ สวยนะครับ สวยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับ องค์นี้เอาแบ่งปันนะครับผมเอาแบ่งปันนะครับ ปกผายไหลผึ่งเลยนะครับองค์นี้เอา250นะครับ250พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้มาแบบ ไม่มีคราบอะไรเลยนะครับองค์นี้นะครับ แต่หลังนี่โอ้โห สวยงามนะครับมวลสารเยอะมากนะครับ นี่เราก็จะดูในนี้กันนะครับ เม็ดมวลสารตามองค์พระนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ ละเอียดมากนะครับเม็ดละเอียดมากนะครับ ตรงนี้จะมีเม็ดขาวเม็ดสี นวลนะครับ แล้วก็สีแดงๆสีดำๆเต็มไปหมดนะครับ องค์นี้ผมเอา250นะครับ250พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพระที่ว่าหลุดจองนะครับ เป็นของหลวงปู่โตะนะครับ เป็นพิมพ์ขาโต๊ะนะครับ พิมพ์ขาโต๊ะ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูข้างในกันนะครับ จะมีเนี่ยครับ มีรูเจาะนะ เจาะเพื่อ น่าจะให้อากาศเข้าไปข้างในได้นะครับ กัน บางคนก็กันพระแตก ข้างในนะครับ ข้างในนี่จะเป็นผิวแบบ มีคราบแบบเป็นก้อนๆอยู่นะครับ บางคนก็เรียกเป็นขี้แมลงสาบ บางคนก็ ดูเป็นผงผิวหิ้งนะครับ ที่มันกระเด็นไปนะครับเนี่ย เม็ดดำๆนะครับ ตรงนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็น ไข่ยุงนะครับ คล้ายๆนะครับเนี่ย เป็นเม็ดขาวๆนะครับ พิมพ์ขาโต๊ะนะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยเหี่ยวย่นนะครับ เนื้อสวยนะครับ องค์นี้เนื้อสวยนะ ถลอกก็ตรงบริเวณด้านหน้านิดนึงนะครับ เกศก็จะ ดูนะครับ นูนออกมาเป็นสันเลยนะครับ คมสันนูนหูนะครับ องค์นี้ครั้งก่อนเปิดน่าจะเปิดไว้ประมาณ500นะครับ วันนี้ผมเอา350นะครับ350พร้อมส่งนะครับ หลุดจองไปน่าจะ ครั้งหนึ่งละ พอดีว่า จองไว้แล้วก็ อาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ พระ ขายได้ตลอดนะครับ ออกได้ตลอดนะครับ ยังไม่เจอเจ้าของที่เหมาะสมนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ มวลสารจัดจ้านจริงนะครับ องค์นี้ บัวนี่คมกริบเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ <coughs> ดูรอยรูนะครับรูตรงนี้ก็มีแค่ ด้านบนตรงนี้ก็น่าจะเหมือน ถลอกไปนิดนึงนะครับ เนื้อหามวลสารจัดจ้านนะองค์นี้ผมดูเป็น รุ่นพินัยกรรมนะครับ แต่บางคนก็อาจจะดูเป็น กรรมการเป็น97ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมส่วนตัวเราก็ดูเป็นรุ่นพินัยกรรมนะครับ เนื้อหาแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ จะขาวบ้างดำบ้างแล้วแต่องค์นะครับ ในรูนี่มี หยักใยขึ้นนะครับ องค์นี้ผมเอา250นะครับมี ด้านบน บิ่นนิดนึงนะครับเนี่ย ถ้าไม่งั้น ก็จะเอาแพงกว่านี้หน่อยนะครับแต่อันนี้ก็ แบ่งปันกันนะครับ250นะครับ องค์ต่อไปนะครับ เป็นพระขุนแผนนะครับพระขุนแผน ขุนแผนนะครับ แต่เรื่องพิมพ์นี่ไม่ทราบนะครับไม่ทราบพิมพ์นะครับ เนื้ออย่างนี้เลยนะครับ มีเม็ดแร่เนื้อย่นย่นนะครับเนี่ย เนื้อย่นย่นนะครับนี่ มีรอยหลุดนะครับเป็นร่องๆนะครับ แขนเรียวลงมาเลยนะครับ ลึกมีมิตินะครับ ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวชมด้านหลังกันนะครับ พระขุนแผนนะครับพระขุนแผน ผมเอา350นะครับ350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็น หล่อๆหนาๆล่ำบึกนะครับ หล่อหนาล่ำบึก เจ้าสัวนะครับเจ้าสัว เจ้าสัวนะครับ หล่อโลหะผสมนะครับ หนาๆล่ำๆนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ มีช่อด้านล่างนะครับ แล้วก็มีห่วงหล่อห่วงในตัวมาเลยนะครับ เจ้าสัวหนาๆล่ำๆนะครับล่ำๆองค์นี้ผมเอา250นะครับ250พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ จะเป็นเหรียญจอบนะครับเหรียญจอบ เหรียญจอบองค์นี้จะมีหลังแบบด้านหลังนะครับ จอบมีหลังแบบด้านหลังนะครับ จอบองค์นี้เอา250แล้วกันนะครับแบ่งปันนะครับเนื้อ นี่ครับเหลืองๆอมเขียวนะครับ250พร้อมส่งนะครับรายการต่อไปเลยนะครับ พยายามทำวิดีโอให้กระชับนะครับ ว่าถ้าเรา ทำวิดีโอยาวๆเนี่ยกว่าจะลงเสร็จเนี่ยก็จะช้าหน่อยก็กว่าจะอัปโหลดเสร็จเนี่ยช้านะครับ องค์นี้ เหรียญไม่ทราบหลวงพ่อนะครับแต่ หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะครับ ขอบจะเป็นขอบกระบอกมาเลยนะครับเนี่ย สภาพก็สึกไปตามกันนะครับ ขอบด้านบนนะครับ จะเป็นขอบกระบอกมาเลยนะครับเนี่ยด้านเนี่ยมันจะไม่ล้มนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็มีนะครับเนี่ย เป็นพระ นั่งสมาธินะครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับเนี่ย ไม่ทราบที่นะครับไม่ทราบที่ องค์นี้ผมเอา800นะครับไม่เอา800นะครับ มีเมตตานะครับ เอา800นะครับสภาพสึกไปนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะขี้เบ้าเต็มองค์เลยนะครับเนี่ย เก่านะครับเป็นโลหะผสมนะ ผมดูเป็นของหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับ พ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับแต่ว่าองค์นี้เป็นโลหะผสม และขี้เบ้านะครับดำๆนี่ขี้เบ้าทั้งนั้นเลยนะครับ คราบเบ้านะครับนะครับ ขึ้นคราบเขียวนะครับ องค์นี้ครับองค์นี้เอาแบ่งปันเลยนะครับเอาแบ่งปันนะครับเอา350นะครับพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระผงนะครับองค์นี้ เดี๋ยวก่อนผมลืมชื่อ นึกไม่ออกแล้วเพิ่งจะขายไปเมื่อไม่กี่เดือนเนี่ย เรานึกไม่ออกนะครับ เป็นพระผง มีคราบนะครับเป็นคราบน้ำตาลขึ้นมานะครับ องค์นี้เอา300นะครับ300พร้อมส่งนะครับ ลืมชื่อละถ้าเดี๋ยวนึกชื่อออกเดี๋ยวผมจะพิมพ์ลงไป ในกระทู้นะครับ อ๋อวัดรังสีนะครับวัดรังสี นึกออกแล้ว วัดรังสีพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็ก องค์ไม่ใหญ่นะครับองค์เล็กๆนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้ก็จะเป็น เนื้อผงคลุกลักนะครับเม็ดลักจะดำๆบนเนื้อเลยนะครับ เนื้อโซนกะลาเลยนะครับ เนื้อผงคลุกลัก หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับส่วนเรื่องพิมพ์เนี่ยไม่ทราบพิมพ์นะครับ เรื่องพิมพ์ไม่ทราบพิมพ์นะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อกันนะครับ เราจะเห็นเม็ดลักบนในเนื้อเลยนะครับเนี่ย เม็ดดำๆเลยนะครับ มวลสารจัดจ้านมากนะครับองค์นี้นะครับ ไม่ใช่มีแต่เม็ดเทานะครับนี่ครับเม็ดใสๆขาวๆมีหมดนะครับ สวยจริงนะครับองค์นี้สวยนะครับสวย เก่าจริงๆนะครับเก่าจริงๆ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ไม่ทราบพิมพ์นะแต่รู้ว่าเป็นพิมพ์ปิดตานะครับมีปีกนะครับเนี่ยมีปีก องค์นี้เอา 2,000แล้วกันนะครับ 2,000 นะครับ รายการต่อไปนะครับ นกสาลิกานะครับลงรักนะครับ นกสาลิกาลงรักนะครับลงรัก ลงรักนะครับ เป็นเนื้อผงลงรักนะครับ รักแดงนะครับ นกสาลิกาลงรักองค์นี้เนื้อผงชุบรักนะครับ เนื้อผงชุบรักนะครับ ผมเอา350แล้วกัน350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปเลยนะครับ เหรียญเก่านะครับ พระครูทิวากรนะครับ พระครูทิวากรคุณนะครับ นี่ครับ เหรียญ นี้เป็นเหรียญปี24กว่าๆนะครับด้านหลังเป็นยันนะครับ น่าจะเป็นพระทางกรุงเทพนะครับ ไข่ปลานี่ เป็นเม็ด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 เลยนะครับ สภาพสึกนะครับเหมามาบ้านๆนะครับ ผ่านศึกมาเยอะนะครับก็เลยสึกนะครับ องค์นี้เอาแบ่งปันเลยนะครับองค์นี้เอาแบ่งปันนะ พระเล่นในพื้นที่แพงมากนะครับพื้นที่แพงมากนะครับ ผมเอา500นะครับ500พร้อมส่งนะครับ ราคาแบ่งปันกันเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับหรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ